อ้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 52 ประมาณนี้นะโยม ครูบามาถ่ายอันนี้ให้เบิ่งศาลา เพิ่นอิหยังนี่ ราหู เดี๋ยวย่างมานี่ก่อน ทางนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นๆ <coughs> ครูบาก็มาแต่ปิดไฟ โอ้ มาแต่เปิดไฟ มาแต่เปิดไฟ นี่ศาลาใหญ่ นี่ก็ยังบ่แล้วดอกศาลา เหลือหลายอยู่ นี่ก็สิมเก่านี่ เดี๋ยวครูบาสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศเด้อ ทางนี้มันไปทางอันนั้นเด้นั่น ทางไปไสก็ หม่องเผาศพหั้นนะ ตรงเข้าไปนี่ เมรุบ่เขาเอิ้น
นมัสการเจ้าค่ะ ไปทางนู้นใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ศาลา นี่สิมเก่า สิมเพิ่นมาบวชกันนี่ละ เดี๋ยวมื้อใดครูบาสิถ่ายเบิ่งอยู่ นี่ พาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยว ก็บ่มีหยังหลายดอก ครูบาจั่งใดก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อ ฝากช่องฝากติดตามแหน่ นำแหน่ ไผติดตามแล้วก็ขอให้ <coughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อ ครูบาก็เว้าบ่ค่อยเป็นนั่นนะ จักสิจั่งใด เดี๋ยวสิไปหัดเว้ามาซะก่อน นี่ละ พาย่างมาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวมาพาย่างมาเบิ่งท่าน้ำ นี่ นี่ ท่าน้ำ มันยังบ่แล้วศาลานี่ ท่าน้ำนี่ล่ะ มาให้อาหารปลาก็ได้เด้นี่ เพิ่นมาให้อาหารปลาอยู่ นี่ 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 เพิ่นกำลังสร้างนี่ หอไตรนี่ เพิ่นสิเอา หลวงตาเพิ่นสิเอาพระสามฤดูมาไว้ชั้นสองนั่น ที่เป็นอิฐสีส้มๆ นั่น นี่ ตัวชั้นที่เป็นอิฐสีส้มๆ นั่น หลวงตาเพิ่นสิเอามาไว้หั่น ก็ยังบ่เสร็จดอก นี่ประตูใหญ่ทางเข้าเลยนี่ ศาลา นี่ทางหน้า นี่ข้างหน้า นี่ข้างหน้า นี่ไม้ เพิ่นว่าไม้อันนั้นเด้ ไม้ตะเคียนบ่ แม่นบ่ เออ เพิ่นว่าไม้ตะเคียน สองบานนี่ ห่วย ใหญ่เติบอยู่เด้นี่ คันว่าต้นอีหลีนี่ ใหญ่เติบเด้ นี่ ต้นใหญ่เติบเลยที่เพิ่นเอามานี่ เอา จั่งใด <coughs> ครูบาก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ขอให้ทุกคนอย่าประมาทในทุกวินาทีเด้อ ขอให้มีสติ สิเฮ็ดอิหยังก็ขอให้มีสติ ก็บ่มีหยังหลายแล้วล่ะ อ้าว ส่ำนี้น้อ สาธุ ทุกคนขอให้มีความสุขที่เข้ามาชม ที่ติดตามครูบา อ้าว สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง